รีวิวเที่ยวเซี่ยงไฮ้และปักกิ่งด้วยจักรยานต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวจีนมา เราไปเที่ยวทั้งเซี่ยงไฮ้และปักกิ่งแล้วก็จองโรงแรมได้ไกลสถานีรถไฟฟ้ามาก
เพื่อจะได้ save ค่าที่พัก เพราะว่าโรงแรมที่ไกลสถานีจะราคาถูกกว่า
ก่อนไปก็ทำใจอยู่แล้วว่าจะต้องเดิน แต่ว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่เจอจักรยาน แล้วเราก็มีคำถามกับเพื่อนว่าเราสามารถที่จะเช่าจักรยานปั่นได้ไหม ต้องมีใบขับขี่
เหมือนสกูตเตอร์หรือเปล่า
แต่ว่าปรากฏว่าเราสามารถใช้ Alipay สแกนจ่ายได้เลยค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆ โดยเพิ่งจะต้องบอกก่อนนะคะว่าจักรยานที่จีนมี 3 สีด้วยกันค่ะ คือสีฟ้า สีเหลือง สีเขียว ซึ่งแต่ละสีก็จะใช้ได้กับแอปพลิเคชันที่ต่างกันด้วย อย่างเพิ่งใช้แอปพลิเคชัน Alipay นะคะ ก็จะใช้ได้กับจักรยานสีฟ้า มีจักรยานสีฟ้าตรงไหนก็เข้าไปสแกน QR code ที่ตัวจักรยานได้เลยค่ะ โดยสแกนแล้วมันจะขึ้นแผนที่ที่เราอยู่ณปัจจุบัน และแสดงอัตราค่าใช้จ่ายขั้นต่ำสุดที่เราจะต้องจ่าย ซึ่งทุกครั้งที่เพิ่งสแกนก็จะอยู่ที่ 1.5 หยวนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีข้อความว่า ฮัลโหล นั่นแปลว่าจักรยานพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ส่วนหน้าจอนี้ให้ทิ้งค้างไว้นะคะ เมื่อเราขับรถถึงปลายทางแล้วค่อยมากด ซึ่งพอถึงปลายทางแล้วเราก็มาเข้าหน้าจอเดิมแล้วก็กดเพื่อเช็คเอาท์ว่าเราอะสิ้นสุดการใช้จักรยานแล้ว เมื่อสิ้นสุดแล้วในแอปพลิเคชันก็จะโชว์ยอดที่จะต้องจ่ายจริงในการใช้งานในครั้งนั้น โดยคิดราคาจากระยะทางที่เราขับมานะคะว่าไกลแค่ไหน แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเห็นไหมคะ การใช้จักรยานที่จีนง่ายมากๆเลย ทั้งประหยัดแล้วก็สะดวก ไม่ต้องเดินไกล ไม่ร้อนประหยัดเวลา มีแต่ข้อดีทั้งนั้น
จริงๆทริปครั้งนี้มีอีกหลายเรื่องเลยที่ยังไม่ได้เล่า ใครอยากรู้เรื่องต่อไปก็กดติดตามไว้เลยนะ ใครมีแผนไปจีน
ก็อย่าลืมไปเช่าจักรยานดูนะคะ